วันนี้ก็จะพามาดูว่าที่เพาะปลูกไว้รอบเรือนมีอะไรกันบ้าง ก็จะเป็นชมพู่ สายสีชมพูนะทุกคน แล้วก็นี่จะเป็นมะเขือสีม่วงนะ แล้วก็ต่อด้วยมะเขือพวง และนี่ก็จะเป็นต้นของชมพู่ มันต้นใหญ่มากเลย แล้วก็นี่จะเป็นพริกหรือว่าดีปลี นี่ก็หัวข่า ต้นหัวข่า แล้วก็นี่จะมีดอกหัวข่าด้วย จะเป็นกล้วยหอม ต่อมาก็จะเป็นกล้วยน้ำว้า ตามมาเรื่อยๆ ก็เป็นกล้วยไข่ นี่ก็คือหัวปลีกล้วยไข่ นี่ก็จะเป็นมะม่วงเบา นี่ก็เป็นใบกะเพรา นี่ก็จะเป็นย่านถั่วฝักยาว เราจะทำนั่งร้านเอาไว้ให้มันไต่ขึ้นไปเอง นี่ก็เช่นกันทุกคน มันก็ไต่ขึ้นไปเอง นี่จะเป็นต้นมะนาว ออดิบ จะเป็นอะไรออดิบ นอกได้ แกงได้ นี่ก็เป็นไคร้ ต้มยำได้ ทำอะไรได้หมดเลยนี่ ก็เป็นยอดตำลึง มันก็ไต่ตามต้นกล้วยของมันไปเองเลย ต่อมามดรัง อันนี้จะเป็นยอดกอกนะ สามารถนอกข้าวได้ เชอรี่มอน อุ้ย ทุเรียน โอ้ ทุเรียน ว้าว อีก 7 ปีนะจ๊ะ อุ้ย นี่เป็นลูกแล้วนี่ สับปะรดหรือว่ายานัดนั่น ดอกไม้เราก็มีนะจ๊ะ สีชมพูนี่ สีม่วงนี่ ต่อมาจะเป็นถั่วพลู แล้วก็มะละกอ นี่ก็จะเป็นยอดมันปู ต้นจันทน์ผา